เจ้าหน้าที่สมาคมกู้ภัยเด่นชัยร่วมบุญนำเรือเคลื่อนย้ายผู้ป่วยติดเตียงออกจากบ้านเรือน ไปอยู่ในที่ปลอดภัยหลังฝนตกหนักทำให้มีน้ำป่าหลากลงลำห้วยแม่พวกและลำห้วยสาขาจนล้นตลิ่งหลากเข้าท่วมหลายหมู่บ้าน ระดับน้ำสูงไหลแรงค่ะ
กู้ภัยสมาคมกู้ภัยเด่นชัยร่วมบุญนะครับ ลงพื้นที่ในพื้นที่ตำบลห้วยไร่นะครับ ในการอพยพ ผู้ป่วยติดเตียงออกจากบ้านนะครับ แล้วก็เตรียมการไว้ ตอนนี้เรือเรามี2ลำแล้วก็ประสานภาคีเครือข่ายของสมาคมกู้ภัยใกล้เคียงนะครับ ถ้ารับ เหตุการณ์ไม่ไหวก็จะขอความช่วยเหลือมาอย่างเร่งด่วนครับ
ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกชาติตระการอำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลกครับประกาศห้ามนักท่องเที่ยวเดินขึ้นชมน้ำตกนะครับที่ชั้น 2 ถึงชั้น 7 ครับหลังฝนตกหนักน้ำมีสีขุ่นแดงครับแล้วก็ไหลเชี่ยวส่วนระดับน้ำแม่น้ำที่ไหลผ่านตัวเมืองพิษณุโลกนะครับตอนนี้สูงขึ้นต่อเนื่องครับจังหวัดแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงให้ระวังน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็ขนย้ายทรัพย์สินไว้ในที่ปลอดภัยครับ ขณะที่จังหวัดเชียงรายครับทหารจากกรมการทหารช่างเร่งสำรวจและเสริมความแข็งแรงของผนังป้องกันน้ำในเขตเทศบาลตำบลแม่สายนะครับเตรียมความพร้อมถ้าฝนตกหนักขณะที่ชุมชนตลาดสายลมจอยครับแม้จะกลับมาค้าขายได้แต่หลายคนยังไม่เปิดร้านนะครับตอนนี้ต้องเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำก่อนครับ
ตรงนี้มันอยู่ในช่วงที่ว่า อุดรอยรั่วทุกจุดตามหมู่บ้าน แต่เขาทำไว้ดีมาก แต่มันยังรั่วมานิดๆหน่อยๆนี่ เขาก็ระวังภัยให้หมด แต่เรื่องการค้านี่ก็เตรียมกันไว้ ทุกหลังคาเรือนแต่เขายังไม่กล้าลง เพราะเขาเตือนเรื่องพายุนี่เขาว่าจะท่วมหนักกว่าวิภาเนี่ย ก็เลยกลัวๆอยู่
ชาวบ้านริมน้ำเหืองจังหวัดเลยเร่งขนย้ายทรัพย์สินขึ้นไปไว้ชั้น2ของบ้านหลังจากแม่น้ำล้นตลิ่งหลากเข้าท่วมพื้นที่ลุ่มต่ำระดับน้ำสูงประมาณ 40-90 เซนติเมตรค่ะเอ่อล้นท่วมหลายจุดโดยเฉพาะจุดผ่อนปรนข้ามแดนไทยลาวพร้อมแจ้งเตือนประชาชนเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด สำหรับอิทธิพลของพายุคาจิกิทำให้หลายจังหวัดมีฝนตกหนักตลอดทั้งวันอย่างจังหวัดนครพนมบึงกาฬและหนองคายบางจุดเริ่มมีน้ำท่วมส่วนระดับน้ำโขงที่ไหลผ่านจังหวัดหนองคายเพิ่มสูงขึ้นวัดได้8 เมตร 38 เซนติเมตรนะคะยังต่ำกว่าตลิ่งเกือบ4 เมตรค่ะ